สวัสดีครับ ดีวันนี้ นอนไม่ค่อยหลับนะครับ เลยมานั่งทำสังเป่า ตั้งแต่ เที่ยงคืนนะ ก็อันนี้ เกือบตี 5แล้วนะครับ ก็เสร็จไป10กว่าขอนนะฮะ เดี๋ยวจะทดสอบเสียงให้ฟังกันนะครับ ตอนนี้ที่จันทบุรี ฝนตกนะฮะตกตั้งแต่3 ทุ่ม 4 ทุ่มก็ตกนะครับตกนี่ยังตกไม่หยุดเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงสังเป่ากันนะครับ อันนี้เป็นสังเป่าแบบผิวธรรมชาตินะครับ ผิวธรรมชาติแบบ ฟอกขาวนะฮะ ขอนหนึ่งก็อยู่ ที่ไซส์ประมาณ 8-9 นิ้วนะครับ เดี๋ยวลองฟังขอนนี้ดู ขอนนี้ประมาณ 9 นิ้วได้ครับ เสียงใช้ได้ ขอนถัดไปขอนนี้ประมาณ8 นิ้ว นะ เป็นสังผิวธรรมชาติแบบฟอกขาวเหมือนกันนะครับ ลองฟังดู เสียงจะออกสูงนิดนึงแต่ดันได้สุดเสียงนะฮะ ผมก็ดันได้เท่านี้ครับแต่ถ้าน้องปันปันเป่าก็คงจะ แป้นแป้นแป้น ครับก็ มาขอนถัดไปดีกว่าครับ คือจริงก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำครับชุดนี้แต่นอนไม่หลับพอดีครับเลยมานั่งทำสังเป่า เก็บเอาไว้ดีกว่านะอันนี้ก็เป็นแบบผิวธรรมชาติชุดนี้เป็นแบบผิวธรรมชาติ สังตายในทะเลผิวธรรมชาติฟอกขาวนะครับ ทุกขอนเลย มาฟังเสียงขอนนี้ดูครับ ขอนนี้ประมาณ8นิ้ว เสียงสูงพอสมควร เสียงจะออกสูงๆนิดนึง แต่เป่าง่ายหมดครับ อันนี้ประมาณ8เหมือนกัน ชุดนี้จะ8กับ9นิ้วนะฮะ เดี๋ยวลองฟังดู สงสัยคนเป่าจะไม่ได้กินข้าว เสียงดีเหมือนกันครับ ขอถัดไปกันดีกว่าครับ ผมยังไม่ได้อาบน้ำเลยครับนี่แป้งเต็มตัว ฝุ่น ผงสังครับ ทำยัง ไม่ได้อาบน้ำเลยครับ เดี๋ยวทำเสร็จ ทดสอบเสร็จก็ คงจะพักผ่อนได้แล้ว เริ่มง่วงแล้ว เป่าไม่ค่อยมีเสียงแล้ว เหมือนจะหมดแรงเป่า มีฝุ่นนิดๆนะ เดี๋ยวยังต้อง ล้างอีกนะครับ ยัง ไม่เสร็จนะฮะ ยังต้องปัดเงา แล้วก็ล้างทำความสะอาด นะครับ ก่อนที่จะส่งให้ลูกค้านะครับ ก่อนที่จะมาโพสต์ขายนะฮะ ก็ จะมีให้น้องปันปันเป่าทดสอบ แล้วก็ ทำความสะอาดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถึงจะจัดส่งให้ลูกค้า มาดูขอน9นิ้วกว่ากันดีกว่าครับ เสียงจะเป็นยังไง ขอนนี้จะทรงยาวแต่9นิ้วครับ ลองฟังดู ราคาแรงไหม ก็ปกติครับนะฮะ ที่ร้านไม่มีแพงอยู่แล้วครับ ขนาดราคาก็แทบจะมาตรฐานแล้ว7เหมือนกันหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบผิวธรรมชาติ เป็นแบบขัดหรืออะไรนะฮะ7 นิ้วก็อยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับ ถ้า8 นิ้ว 8 นิ้วก็อยู่ประมาณ 3,000 3,000 ต้นๆนะ9 นิ้วก็อยู่ 3,000 ปลาย ถึง 4,000 ต้น ครับ แล้วแต่ครับ เพราะว่า9มัน9 9เท่าไหร่ 9.2 9.3 9.6 9.7 9.8 อะไรเงี้ย แต่ถ้า10 นิ้ว 10 นิ้วก็ต้องมี 5,000 ขึ้นนะแต่ถ้าสวยๆก็จะราคาสูงขึ้นมาอีกนิดนึง แต่ถ้ามาตรฐานอย่างเงี้ย ครับ ก็อยู่ที่9 นิ้วกว่า แต่ผมยังไม่ได้วัดนะ ก็น่าจะอยู่ที่ 4,000 ครับ 4,000 ปลาย ครับ จริงๆราคาไม่ได้ตายตัวครับ อันนี้คือราคาคร่าวๆ แม่ค้าเขาลดให้ได้อยู่แล้วฮะ ต่อรองเขาได้เลยครับ ผม ยกหน้าที่ให้เขาไปแล้ว <laughs> ผมมีหน้าที่ทำ แม่ค้ามีหน้าที่ขาย เดี๋ยวลองฟังขอนี้นะขอนี้ก็อยู่ประมาณ9 นิ้วนะฮะ เป็นแบบ ผิวธรรมชาติ สังตายในทะเล ฟอกขาว นะครับ เสียงจะออกทุ้มหน่อยนะครับเสียงดีนะเสียงดีอยู่ครับ มาดูขอน เล็กลงนิดนึงแต่ก็อยู่ที่8 นิ้วนะฮะ8 นิ้วก็ 3,000 ต้นๆนะ ขอนนี้แป้นดีครับ ถ้าลูกค้าท่านใดชอบแบบแป้นๆก็ต้องเสียงประมาณนี้นะฮะ แต่ถ้าอันนี้คือผมเป่าแต่ถ้าน้องปันปันเป่าก็จะดันได้สุดเสียงกว่านี้ ขอนนี้แป้นดี บางท่านก็ชอบเสียงแป้นๆนะครับ บางท่านก็ชอบเสียง ต่ำๆอูมูมนะฮะ ก็ถ้าต่ำๆเสียงต่ำๆก็ต้องขอนใหญ่หน่อย อันนี้ก็8 นิ้วกว่าเหมือนกันแต่อ้วน ทดสอบดูครับ เสียงจะ ไม่สูงมากนะครับขอนนี้เพราะว่าทรงเขาอ้วน ดูอีกขอนหนึ่งทรงอ้วนเหมือนกันนะฮะ ราวๆ8 นิ้วกว่า เกือบ9 นิ้วเหมือนกันนะครับ ลองฟังดูครับ ผมชอบขอนนี้ฮะ ขอนนี้ เสียงไม่สูงมาก เสียงทุ้ม พอสมควรนะครับ แต่ ที่สำคัญเลยเนี่ยคือ ดันได้สุดเสียง นะฮะแป้นได้นะครับถ้าน้องมันปันเป่าคงจะเสียงดีกว่านี้ เดี๋ยวลองเป่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะ เสียงดีครับ ครับก็ มาดูขอนเล็กๆกันบ้าง เล็กก็1,000 กว่า 2,000 เนี่ยเวลา เอาไปลงประมูลก็อยู่ที่ประมาณ 1,000 กว่าบาทเองครับปิดที่ 1,000 กว่าบาท ขอนนี้ก็7 นิ้วได้ นะ เป็นแบบผิวธรรมชาติ ไม่ฟอกขาว ลองฟังเสียงดูนะครับแต่เสียงอาจจะสูงนิดนึงเพราะขอนเล็ก ทรงก็ ไม่อ้วนด้วย หมดแรง ครับ สังข์ ถ้าทรงไม่อ้วนมาก และขอนเล็ก เสียงก็จะสูงหน่อยนะฮะ แต่ราคาก็ไม่แพง 1,000 กว่าบาท จริงๆ ขอนนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ 2,000 นะครับ แต่ถ้าไปประมูลไม่ถึงจักกะทีนะครับ ขอนนี้ 1,000 กว่าครับ 1,000 กลางๆ นะฮะ น่าจะอยู่ประมาณไม่ถึง 7 นิ้ว แต่เสียงน่าจะแหลมพอสมควร เป็นสังข์ผิวธรรมชาตินะครับ ขอนนี้ 1,000 กว่าบาทนะครับ 1,500 1,600 นะ ราคาขายนะฮะ แต่ถ้าประมูลไม่ถึง <laughs> ไม่ถึงตลอดเลยครับ ตอนนี้ประมูล ใครอยากได้ราคาต่ำก็ต้องรอดู รอประมูลครับ แต่ต้องดูว่าแม่ค้าเขาจะเอามาลงประมูลไหม ขอนนี้ขอนเล็กนะครับ สำหรับใครที่ต้องการสังข์เป่าแต่งบจำกัดนะครับ ขอนนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ 1,000 แต่เสียงจะสูงนิด ไม่นิดนะฮะ เสียงจะสูงพอสมควรเลยนะฮะ ครับ นี่ครับ ทำมา 10 กว่าขอน มีขอนนี้ขอนหนึ่ง 7 นิ้ว แต่ทรงเขาจะยาวนิดนึง ลองฟังเสียงดู เสียงสูงนะฮะ แต่ดังดีครับ 2,000 ได้ครับ ทีก็ไม่ถึงครับ แถมครับ ให้ดูครับ อันนี้คือสังข์แตรนะครับ อาจจะเคยเห็นผ่านตามาบ้างนะครับ ไม่ใช่สังข์อินเดียนะฮะ แล้วก็ไม่ใช่สังข์ของประเทศไทยนะครับ สังข์แตรนะครับ ไททันเทมเป็ตนะฮะ เป็นสังข์ที่ จุกตัดไปแล้วนะครับ <laughs> ที่ผมตัดมาทำสังข์เป่า ให้กับลูกชายฮะเขาอยากได้ เป็นคอลเลกชันเขา น้องปันปันอยากได้สังแตร ทำไมอันนี้ถึงเรียกสังแตรนะ สังแตรเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย อยู่ในน่านน้ำฝั่ง อันดามันบ้านเราก็มีนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ห้ามซื้อขายห้ามจับ ห้ามซื้อขาย เพราะว่าเป็นหอยอนุรักษ์นะครับ ติดไซเตสนะฮะ สนธิสัญญาห้ามซื้อขาย สัตว์น้ำ ที่มีสภาวะเสี่ยงสูญพันธุ์นะฮะ สังแตแต่ผมก็เห็นขายกันอยู่ใน Facebook นะฮะบางกลุ่มก็เห็นขายกันอยู่ ครับอันนี้ก็เป็นของเก่านะครับไม่ใช่ของใหม่นะฮะ เจ้าของเดิมเขาได้มานานแล้วนะครับผมก็ ขอเข้ามา สังแตร นะครับ สมัยก่อนนะครับตั้งแต่สมัย ดึกดำบรรพ์ นะฮะ ไม่ต้องไกลไปถึงดึกดำบรรพ์ก็ได้ครับ <laughs> เอาแค่ยุคไวกิ้งนะฮะ ไวกิ้งนะครับที่เขาใช้เรือไวกิ้ง ฝรั่งครับ เวลาเขาออกรบหรือว่าเจอข้าศึกหรืออะไรเนี่ย ที่อยู่เวลาเขาอยู่บนเรือเนี่ยเขาใช้สังชนิดเนี้ยเป่านะฮะ เป่าเพื่อ เป็นสัญญาณ นะครับให้กับ คนในเรือนะครับ อันนี้ขอนไม่ได้เรียกว่าขอนนะครับเรียกเป็นเปลือกเล็กนะฮะ ถ้าเปลือกใหญ่ก็จะ หายากขึ้นไปอีกนะครับ อันนี้แค่คืบกว่าๆครับ สังแต่สามารถใหญ่ได้ถึงฟุตกว่าเลยนะครับ ฟุตครึ่ง นะก็ เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆครับ ผมเคยเห็น คนศรีลังกานะครับ มาเสนอขายสังแตรเนี้ย นะ แต่ เป็นมหาสังแตร นะครับ เป็นเวียนขวานะฮะ เขาบอกผม8 ล้าน 8-9 ล้านอ่ะคิดเป็นเงินไทยอ่ะนะฮะ ก็ไม่มีปัญญาไปซื้อครับ เพราะว่าสังพวกนี้ไม่ได้ถูกนำมา บูชานะฮะ จะเอามาทำได้แค่อย่างเดียวเองคือ สังแตรชื่อก็บอกอยู่แล้วครับ มีอยู่ทั่วไปอินโดนีเซียฟิลิปปินส์ ไปถึงนู่นนะครับ มหาสมุทรอินเดียครับมีหมดนะฮะแต่ห้ามจับห้ามซื้อขายละปัจจุบันนี้นะครับเพราะว่าใกล้สูญพันธุ์เสี่ยงสูญพันธุ์เดี๋ยวเรามาฟังเสียงดูครับ อันนี้เปลือกเล็กนะครับก็จะเสียงสูงนิดนึง หมดแรงแล้วคนเป่า <laughs> เป่าไม่มีเสียงครับเดี๋ยว น้องมันปันมาลองเป่าแล้ว เสียงใช้ได้อยู่แต่ตอนนี้ คนทำเป่าไม่ออก มีเสียงละ เอาใหม่ เสียงถือว่า ดีนะครับเป็นสังที่เสียงดีใช้ได้เลย นะแต่เปลือกเขาเล็กไปนิดนึงถ้าสวได้สักประมาณฟุต กว่าๆอ้วนสัก ขนาดเนี้ย นะฮะโอ้โหเสียงคงจะ กระหึ่ม ดังพอสมควร เสียงเขาจะออก ทุ้มดังนะฮะ แต่จะดันสุดเสียงแป้นๆแบบสังอินเดียไม่ได้ แล้วก็เป่ายากกว่าหน่อยนะครับเพราะเขาโล่ง นะฮะ เปลือกเขาบาง นะแต่ลายสวยฮะ นี่ครับเพราะลวดลายเขา จึงเกิดการจับขึ้นมาเยอะในอดีตแล้วก็ ทำให้เกือบสูญพันธุ์ ครับ ผมไม่มีขายนะครับไม่ต้องถามหาราคาไม่ต้องถามหาครับแต่ถ้าใครมี อยู่ในครอบครอง อยากจะมาทำ สังแตรไปเป่าเล่น ส่งมาได้นะครับผมทำให้ได้ โอเคครับ เช้านี้ก็ เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวผมก็ จะไปพักผ่อนละ ทำตั้งแต่ ก่อนเที่ยงคืนนะ เที่ยงคืนน่ะ เพิ่งเสร็จตอนนี้ครับเกือบตีห้า ก็ทดสอบ ให้ชมกันนะครับ สวัสดี ทุกๆ ท่านที่เข้ามาชมนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันไลฟ์หน้านะครับ สวัสดีครับ